สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเป็นนายห้างอีกแล้วครับผมหลังจากสิบ่ได้เป็นมาหลายมื้อแล้วครับ ก็สิมาขึ้นห้าง เก่าผมอีกแล้วครับผม อากาศมื้อนี้ก็เป็นครึมๆ <laughs> มีแดดแน่บ่มีแดดแน่ครับฟ้าฮ้องมือๆมาเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวแจ้งอยู่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึมอยู่ครับ สิเป็นแนวใดครับ สิมีโตบ่เนาะมื้อนี้จังไปเบิ่งกันครับ ไปลุ้นนำกันทั้งๆเลยครับบัดนี้ที่นี่ ฟ้าวครับมื้อนี้อากาศบ่ดีครับ เพราะว่าช่วงนี้มันพายุฤดูร้อนเนาะครับมันไว้ใจบ่ได้ครับเดี๋ยว เปลี่ยนแปลงมามันอันตรายนะครับ <laughs> ไปครับพอกันเทิงแล้วครับ นี่ก็เป็นสภาพไม้นะครับ ไม้ นั่ง4 ชั่วโมงแล้วครับผม มื้อนี้อากาศก็ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ครับ มีฟ้าฮ้องพร้อม ครึมครึมครึม อากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งครับเบิ่งยากแนมยากอยู่ครับมื้อนี้ทั้งมีลมแน่ ว่าน้ำใสดีอยู่ครับมื้อนี้ ใสแจ๋วเลยครับ จังไปลุ้นนำกันนะครับบัดนี้ ว่าสิคือบ่มื้อนี้ ว่าสิเป็นทาบ่ครับ แต่ว่า บางคนอาจจะมาเบิ่งแล้วอาจสิสงสัยนะครับเป็นไม้ที่ผมยิงนี่เป็นไม้หยังครับ บ่แม่นไม้คลองนะครับ เป็นไม้เขื่อนครับ นี่เป็นช่วงท้ายของเขื่อนครับ ที่เห็นเป็นหญ้าเป็นป่านี่ครับมันลอยทั้งน้ำครับ หากติดดินแน่บ่ติดแน่ครับ แล้วขันลงไปทางล่างผมก็สิกว้างแน่ครับกว้างหลายครับ ช่วงนี้หน้าแล้งครับ น้ำมันแห้งแน่ครับทั้งหางมันก็พอได้ยิงอยู่ครับ ไปครับไปลุ้นนำกันมาที่นี่ ว่าสิมีบ่ครับมื้อนี้ ว่าสิได้ พายกลับบ้านบ่มื้อนี้ครับผม จังค่อยลุ้นนำกันนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม โอ้บ่เห็นครับปลาล่อง ปลาล่องมาบ่เห็นครับ ถือครับถือครับบ่แม่นบ่ถือถืออยู่ครับ ปลาล่อง บ้านบ่ถือถืออยู่ เขาปลาแล้วครับ ปลาล่องเขามาผมว่ามันนั่นเนี่ยเห็นเจียบบ่เห็นตัวฮอตตัวปลาครับ ใส่งามอยู่ครับใส่งามอยู่ อู้หูเนี่ยบ่เห็นตัวปลา งามอยู่ครับงามอยู่ ปลาล่องมันลึกครับ ปลาเขาลึก ติดเต็มหมดเนาะติดเต็มเลยเด้อเหลือ10 เมตรสุดท้ายแล้วมัน ของเขี้ยอีกโอ้ยตาย เข้าป่าแล้วครับเข้าป่าไปแล้ว ปลายังแห้งอยู่ครับ โอ้ยวางจังวางยากจังกล้องก็ได้ ปลามันล่องลึกครับมัน ผมคิดว่าจะบ่มีโตเข้ามาแล้ว นั่งเบิ่งอยู่ เดี๋ยวครับไปขอว่างจากกล้องดีๆกัน ว่าจะมีโตเข้ามาแล้ว ยังแห้งอยู่ครับยังแห้งอยู่ ปล่อยมันก่อนครับ ปล่อยก่อนครับ มาเถอะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นสิวะ อยู่ในป่าเนาะ ก็เป็นสีเนาะเบาแวงแวงแล้วบัดที่นี่ยังอยู่อยู่ครับยังอยู่ หลุดเถอะหลุดเถอะ โอ้ยตาย ปลาติดหญ้าแล้วครับบัดนี้ ลูกดอกได้ติดนี่มันปลาครับ เดี๋ยวรอสัก เอามันดิ้นได้ไหมที่มันหลุด ลูกดอกติดมั้งนี่ อย่ามันพันป่านะครับอย่ามันพันป่าแล้วมัน ลูกดอกติดหญ้า โอ้ย พักกล่องแป๊บนึงครับ คือดีลงเปียวทั้งหลังคือเก่าพุ่นละผม ติดหญ้าเส้นเดียวครับ <laughs> อยู่เครื่องมั่งดึงบ่ขึ้นบ่กล้าดึงครับยามมันขาดครับ เดี๋ยวจะต้องไปเอาครับ มอฟังนี่ดอก ใส่ไม้เกาะครับ โอ้ไม้เกาะ แก่ส่งครับบัดนี้อย่าแต่เก่งในบัด ถึงคาราเบลแล้วครับผม ใส่ก็ประมาณ3อยู่ครับ อาจจะ28ครับประมาณ3ประมาณนี้ครับ อย่างงามครับผม ปลาหล่องมันเลยเกือบเนี่ยบ่เห็นปลาครับ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่ <laughs> ใช้เวลาเร่งโดนนะ เพื่อเลิกเอาแต่ปานนั้นเกือบรอดอยู่ครับเพื่อได้หลายเติบอยู่ สรุปผลงานมื้อนี้ครับผม แต้มเดียวครับ ใส่ไงเติบอยู่ครับมาขาด3แล้วครับผม พอได้กินแรงแล้วครับผม อยู่บ่ได้ครับ ฝ่าฝนบ่เป็นใจครับแหลมาแหลมาแล้ว ที่ได้กลับบ้านซะก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมี แต้มเดียวเท่านี้เห็นเท่านี้แหละครับ แต้มเดียวครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สร้างช่องต่อไปครับผม ให้มันดีๆขึ้นกว่านี้ครับผมอาจจะมีโอกาสให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับอันนี้มันยังใหม่อยู่ครับผม อาจตัดต่ออาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดก็ผิดพลาดประการใดก็แนะนำได้เด้อครับผู้เก่งแล้วนะ <laughs> ผมยังมือใหม่อยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ